ข่าวปลอมอย่าแชร์ รัฐบาลแจกเงินของขวัญปีใหม่ ให้กับบัตรคนจนคนละ 1,000 บาท สามารถกดเป็นเงินสดได้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ตามที่ได้มีคลิปวิดีโอในสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ในประเด็นเรื่องรัฐจะแจกเงินของขวัญปีใหม่จำนวน 1,000 บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งทางด้านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม หรือว่า Anti Fake News ก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ โดยกรมบัญชีกลางและกระทรวงการคลัง ก็พบว่าข่าวที่ปรากฏดังกล่าวนั้น เป็นข้อมูลเท็จนะคะ หรือว่าเป็นข่าวปลอมนั่นเองนะคะ พ่อแม่พี่น้องอย่าหลงเชื่อนะคะ จากคลิปวิดีโอที่ระบุว่ารัฐบาลจะแจกของขวัญปีใหม่ ให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนด้วยการแจกเงินจำนวน 1,000 บาทนั้นนะคะ และสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาได้นะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็ได้ชี้แจงนะคะว่า ปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีนโยบาย และยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องดังกล่าวนะคะ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ หรือทำการลงทะเบียนเพื่อรับเงิน เพราะอาจจะเป็นลิงก์ปลอม หรือว่าเป็นมิจฉาชีพสร้างขึ้นมาเพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางได้อย่างถูกต้อง หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลางที่เบอร์โทร 022706400 ในวันและเวลาราชการนะคะ สรุปนะคะข่าวที่ว่าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะแจกเงินของขวัญปีใหม่จำนวน 1,000 บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ก็เป็นข่าวปลอมนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ อย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะ ซึ่งทางด้านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยก็ได้แจ้งมาแล้วนะคะว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ เป็นข้อมูลเท็จนะคะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะ ในส่วนของรัฐบาลนะคะ ได้มีการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเป็นเงิน 1,500 บาทนะคะ แต่ว่าแบ่งจ่ายเป็น 3 เดือนนะคะ เดือนละ 500 บาท ได้รับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 นะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ นี่คือของขวัญปีใหม่ที่ทางรัฐบาลแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ